บุ๋มคะวันนี้เรามาเป็นกลุ่มแรกๆเลยของเขตเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ จริงๆกลับมาตัดริบบิ้นนะคะกลับมาตัดริบบิ้นคูหาเลยแบบ เราอยากเป็นคนแรกแต่ผลปรากฏว่า ลูกเล็กไม่ยอมงองแงนิดนึงก็เลยต้องแบบจัดการเขาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็วิ่งมานี่แต่ก็ไม่ได้เลทมากนะคะหลังจากเปิดคูหาไป6นาทีแต่6นาทีที่มาเจอก็คือโหคนแบบ
อืม
เป็นร้อยแล้วว่าเป็นร้อยคน
อืม ค่ะ
ทีนี้ทุกคนก็ดูตื่นเต้นกันหมดเลยเหมือนบุ๋มเช่นเดียวกันที่แบบตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะกับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ค่ะปีนี้คือคนกระตือรือร้นมากมาร้องแต่ก่อนเวลาเลยพี่บุ๋มรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีที่ทุกคนมาใช้สิทธิ์ค่ะในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ใช้สิทธิ์การเลือกตั้งทุกๆครั้งแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์เต็มที่ตอนที่ขอเปลี่ยนกฎหมาย
ค่ะ
คือหลายคนน่ะจะได้ไม่ได้มองว่าบางทีอาจจะมองแบบ อย่างอื่นสำคัญกว่าอะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่มีเราสักหนึ่งเสียงเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอนาคตอ่ะเราจะได้ทำอะไรดีๆเพื่อประเทศชาติบ้างหรือเปล่าอย่างบุ๋มเองเนี่ยคือการเปลี่ยนกฎหมายอ่ะจะต้องเป็นคนที่ไปใช้สิทธิ์ค่ะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเราต้องไปใช้สิทธิ์ก็เลยอยากจะบอกน้องๆทุกๆคนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองเนี่ยจะได้ทำอะไรต่อไปในอนาคตหรือเปล่านี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองจะมีจุดยืนสำคัญในสังคม ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตดังนั้น รวมถึงมีหลายคนนะคะผู้ตั้งใจลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ผลปรากฏพอเขาเช็คประวัติแล้วไม่ไปเลือกตั้ง
อืม
หมดสิทธิ์
อืม
ลงเป็นผู้สมัครดังนั้นอยากจะขอเตือนว่าไปเลือกตั้งกันนะคะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนใจเราอาจจะคิดอะไรหรืออยากจะมาทำอะไรดีๆเพื่อสังคมบ้างดังนั้นไปเลือกตั้งกันนะทุกคน
โอเค
วันนี้ถ้าติดธุระอะไรอยากให้ไปกันค่ะ
โอเคค่ะและมีอะไรอยากจะบอกกับรัฐบาลในอนาคตไหมคะชุดนี้
เท่าที่ฟังนโยบายมานะคะทุกๆพรรคค่ะก็มีนโยบายที่หลากหลายมีนโยบายที่มองในมุมมองของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลในยุคหน้า ขอให้ทำจริง ขอให้ทำในสิ่งที่พูดจริงๆเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เลือกคุณและนี่คือระบบประชาธิปไตยที่เราอยากจะให้ มีคนที่เป็นตัวแทนของพวกเราจริงๆอะค่ะแล้วเราอยากเห็นการพัฒนาประเทศชาติไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ในสำหรับความคิดของพี่บุ๋มแล้วอยากให้พัฒนาหรือว่าปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ก็คงหลายๆเรื่องเนาะเรื่องเศรษฐกิจต้องมาก่อนเพราะว่าเราเพิ่งผ่านวิกฤตโควิดกันมานะคะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราเจอปัญหากันในขณะนี้ เรื่องของสังคมปัญหาสังคมยาเสพติดอาชญากรรมเราก็เจอกันหนักค่ะดังนั้นคงมีหลายปัญหาอย่างของบุ๋มมันเน้นเรื่องของผู้หญิงไงแต่น้อยพรรคมากที่จะพูดเรื่องนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันค่ะว่าจะมีพรรคไหนที่มาสนใจแล้วก็มาพัฒนาศักยภาพของผู้หญิงกันมากกว่านี้ด้วยค่ะ
อืม อืมก็อยากจะให้พัฒนาเรื่องหลายๆอย่างรวมถึงสิทธิสตรีด้วย
สิทธิสตรีด้วยค่ะคือเราอาจจะเห็นกฎหมายหลายๆอย่างที่พัฒนามากขึ้นปรับเปลี่ยนมากขึ้นแต่เรายังไม่เห็นการทำจริงๆจังๆพอลง
อืม
ในเคสที่ช่วยเหลือต่างๆจริงจังอ่ะมันยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างผมเองเนี่ยลงพื้นที่อย่างเรื่องของปัญหาพวกอุทกภัยหรืออะไรผมว่าการเข้าถึงของรัฐยังไม่มากพอ
อืม
ถ้าเกิดการทำงานของรัฐเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ความเป็นปนัดดาวงผู้ดีคงไม่ต้องมีหรอกค่ะ
อืม
จริงไม่ต้องมาช่วยเหลือหรือเติมเต็มช่องว่างในสังคมอย่างนี้จริงๆแล้วอยากให้ภาครัฐทำงานกันได้อย่างเต็มที่มากกว่านี้ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วค่ะขอเชิญชวนเลือกตั้งอีกครั้งค่ะ
อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาเลือกตั้งกันนะคะนี่คือสิทธิ์นี่คือเสียงของพวกเราค่ะทุกเสียง เป็นเสียงที่สำคัญค่ะแล้วนี่คือจะเลือกอนาคตของประเทศไทยด้วยกันค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ